สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพามาชมบรรยากาศ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนหลายจนบ่มีหม่องสิอยู่แล้ว พามาเบิ่งไอ้ สวนบักพริกสวนผัก เบิ่งจ้ะ เนาะ พามาเบิ่งผักสวนน้อยๆบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว เบิ่งจ้ะ ฮ้อนหลายบักแตง จ้ามาชมบักแตงมาชมสวนผักน้อยๆกับยายเด้อจ้ะเด้อยายหลานพาเพลิน บักเขือเทศ ไผตูไว้แต่แกงเห็ดฝนก็บ่ตกจักเที่ยมีบักพริกพร้อม บักพริกอยู่สามสี่ต้น ให้เบิ่งบักเขือนี่ก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้กินหน่วยบ่บุนี่